สบายดีพี่น้อง ตอนนี้น้องทูนก็ออกจากวัดพระแก้วแล้วนะพี่น้องก็ จะพาพี่น้องมา อุโมงค์หน้าพระลานนะคะ พี่น้อง ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยมาลง ใต้อุโมงค์หน้าพระลานกันนะคะ คืออากาศแดดร้อนมากๆนะคะ วันนี้คือ ไม่โชคดีเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้ถือหมวกนะ ให้พี่สาวนะคะนำทาง น้อง โอ้เย็นชื่นใจ ว้าว พี่พี่ เห็นแต่ในอ่า เห็นแต่ใน ในช่องคนอื่นนะพี่วันนี้คือ ได้มา เดินมาชมมาสัมผัสด้วยตัวเองนะพี่ อืม บรรยากาศอยู่ใต้ อยู่ใต้ดินพี่น้องนาพระลานนะก็สิประมาณนี้เลย ไปเบิ่งจุดนั้น ไปเบิ่งจุดนั้น อันนี้จะเป็น จุดอีหยังอันนี้ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกแผน แผนอ่า แผนที่ รอบรอบเมืองกรุงเทพนะพี่พี่ ที่เราเห็นนั่นนะคือนักท่องเที่ยวเขากำลังแวะไปถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ปล่อยให้เขาถ่ายรูปกันก่อนนะ อยู่ข้างในนี่คือแบบเย็นมากนะพี่พี่ เขามีแอร์ให้บริการแอร์ให้แบบอย่างดีนะคะคือ เย็นเย็นนะคะ จุดนี้ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าไม่มีนักท่องเที่ยวแต่ไม่เยอะนะพี่พี่ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อย่างที่เห็นเลยนะ โอเคไปย่าง พี่น้องตอนนี้กำลังจะพากันย่างออกนะพี่น้อง คือเข้ามาในอุโมงค์เนี่ยพี่น้องคือแบบบรรยากาศเย็นดีแห้งพี่น้องเลย อันนี้จะเป็นอย่างนี้ คลองแสนแสบ นี่จะเป็นแผนที่บ่แหละ อ๋อ แผนผังกรุงเทพมหานครสมัยโบราณอุ้ย นี่ นี่มาดูนี่ ชาร์จแบตได้ด้วย ฟรีฟรีใช่ไหม
มี แบบ
แต่เราไม่มีหัวชาร์จ
พวกที่โม่
มีแต่สายชาร์จ
ไปมีแต่ว่า
อ๋อ คือเป็นภาพแบบภาพเก่าเนาะ ภาพเก่า คือแทบจะจำไม่ได้ว่าอันไหนเป็นที่ไหนนะ
ตอนนั้นก็ยังมีตึกยังมีตึกไม่สูงเท่าไหร่
แต่ อ๋อใช่ใช่ อันนี้เหมือนวัดพระแก้วเลย ใช่ไหมไม่แน่ใจ แต่
สนามหลวง
อ๋อสนาม
น่าจะโซนนี้โซนนั้นกับวัดพระแก้วก็
ส่วนนู้นเหรออ๋อตาม
เนี่ยในโซนนี้แบบ
เนาะ อืม เขาก็จะมีตัวหนังสือบอกนะคะแต่ละ อ่า สถานที่นะคะพี่พี่เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นวัดโพนะพี่ อันนี้อะไรอ่ะคลอง คลองอะไรพี่คลองดูดเหรอ คลองดูดเหรอ
คลองครู
คลองครู
เมืองเดิม
คลองครูเมืองเดิม อันนี้น้องรำทูนอ่านไม่ออกนะ นี่อ่านไม่ออก
นี่ไม่นั่งเจ้าพระยา
โอ้นี่มีน้ำเจ้าพระยาพี่พี่ไอ้นู่นเลย อ่ะฮะ
สวยงาม
ว้าว
คือว่ากรุงเทพมหานครนี่เป็นเมืองที่สวยนะ
ใช่
เพราะว่ามีแม่น้ำเจ้าพระยามันมีวิวมีอะไรเนาะแล้วทำให้แบบมันสวยงาม
มีแม่น้ำ ใช่ มีแม่น้ำตรงกลาง <laughs> แล้วก็ล้อมไปด้วยตึก
แล้วก็แบบ
พี่
มันงามอ่ะ
ใช่ อุ้ยนี่ก็ใหญ่มากพี่ อันนี้เขาเรียกเป็น
การมาแต่ว่ามันเป็นภาพมุมสูง
อ๋อ เป็นเหมือนแผนที่อันนี้เหมือนแผนที่นะคะ อืม ฝั่งนู้นไม่ได้พาพี่พี่ไปดูนะคะฝั่งนู้น เราจะพากันเดินทางออกแล้วนะคะพี่พี่ จะเดินทางออกกันแล้วไปฝั่ง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีคนแบบนั่งพักนะพี่พี่ นั่งพักชิลๆนั่งนอนใช่ ชิลกันมาก ไป ออกทางนี้ใช่ไหม เอาไหม อ๋อ เย็นมากเมื่อกี้ พอออกไปแล้วก็ร้อนแล้วพี่พี่ ตอนแรกเย็นนะแต่ตอนนี้ร้อนแล้ว
เพราะวันนี้คนมาเยอะส่วนใหญ่ เข้ามาในงานแม่ไง แต่ว่า เราไม่ได้ ไม่ได้ไปถามเจ้าหน้าที่เขาจะจัดงานอะไรบ้างแต่เขาไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ดูอยู่แล้วนะ แต่ว่าจะจะไปถามว่าเขาจะยิงปืนใหญ่
อ้าวตอนนี้กำลังกำลังหลงทางอยู่นะพี่
ไม่ทำ ซ่อน
ตอน
สนามหลวง
ตอนนี้น้องหลงทางอยู่ไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อน
ทางหนึ่งมาโทษทางหนึ่งอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออไม่ไม่แต่เรานี่ก็ไปท่าเตียนได้ เนี่ยเราจะไปท่าเตียนเราก็ยัง
อืม
ทำอะไรบ้างในงาน
อันนี้อันนี้ก็คือสนามหลวงนะพี่นี่
เออ สนามหลวง
ครั้งแรกของน้องที่ได้มาเห็นนะ
เอาเข้าไปยากมาสงกรานต์ก็ไม่มา
ลง ลงอะไรนะลงที่หนึ่งมาขึ้นอีกที่หนึ่ง มาโผล่อีกที่หนึ่งตอนนี้กำลังหลงทางอยู่นะ กำลังงงกับสถานที่อยู่นะพี่
อันนี้เพิ่งเสร็จนะเนี่ยแต่ก่อนก็ยังไม่ได้เสร็จเลย
บันไดอ่าลิฟต์อ่าก็เรียกอะไรนะ
เนี่ยนะก็
ไม่ใช่ลิฟต์สิก็เรียกอะไรพี่
เราไปเลย
บันไดเลื่อน
แต่ก่อนยังไม่ได้
กำลังเออกันอยู่
แต่ก่อนมันมีทางทาง
อ๋อแล้วจะเดินไปทางไหนกันนะ ไปทางนี้ใช่ไหม
เออ
โอ้โหนี่เนาะ นี่สนามหลวง สวยมากแล้วก็ใหญ่มาก เห็นคอนเสิร์ตวันนั้นอะอะไรนะช่วงนั้นอะช่วงอะไร
การ
สงกรานต์ใช่ไหมโอ้โหไม่ได้มา
ก็ไม่ได้มา
<laughs> ไม่ได้กลับด้วยอยู่แต่ไม่ได้มาเสียดายมาก
อ๋อทำไมไม่ขอ
สวยมากเวทีอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมฝั่งนี้จะเป็นผู้ชม โอ้
ปีที่แล้วน่ะสนุกมากเลยนะ
สนุกใช่ไหม
แต่เพื่อนไม่ได้มา
อืม
ทุกคนเราเดินไปนู่นเลยที่ไม่ดีต้องจัดของฟรีด้วยนะเนี่ย
พี่พี่สาวพี่สาวพูดเรื่องฟรีนี่โอ้โห
แล้วจริง
ที่หนึ่งเลยนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราก็จะขอปิดคลิปก่อนนะพี่พี่จบคลิปก่อน
หกนาทีนะ ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวถ่ายให้พี่พี่ดูใหม่ตอนนี้เดินทางไปไหนต่อพี่
เราจะเข้าไป สนามหลวงแล้วก็ไปถามเจ้าหน้าที่ถ้าไม่มีอะไรเราก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปวัดท่าเตียงแล้วก็
ไป
คิดใหม่ว่าจะไปไหนต่อ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ไป